ศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องแก้เป็นกุญแจไขออก นิโรธเพิ่นถังยาปองไว้ให้สัตว์ทองเที่ยวถึงมรรคผลเป็นทางเดินของเขาสู่พระนิพพาน นี่เป็นปราชญ์โบราณพูดเอาไว้ เสื้อผ้าถ้าสกปรกแล้วเรายังมีแฟบมีสบู่ขยี้ขยำมันก็สะอาดนะ กายของเราวาจาของเราใจของเราถ้าหากว่า เรายังมองไม่เห็นหรือถ้าเรารู้ว่าโอ้มันเป็นอสุภะอสุภังทำอสุภะให้เป็นของที่ควรปล่อยควรละควรวางให้มันสะอาดสิ เป็นศีลได้เหมือนกันนะ สามารถทำให้จิตไม่ยึดถือนั่นแหละคือความสะอาดแล้ว จริงหรือไม่จริงลองทำดูสิ ถ้าจิตของเราเนี่ยเวลานั่งเวลาทำเนี่ย จิตของเราถ้าตัดขาดจากอารมณ์ปั๊บเท่านั้นแหละ ไม่แน่นะบางทีก็เหมือนกับตกภูเขานะวืบลงไปนะห้วยตกใจเลยนะ บางทีก็มันซ่านนะ บางทีก็เห็นเหมือนกับสายฟ้าแลบ บางทีก็เหมือนกับฟ้าเสียงฟ้าผ่าเนี่ยเอาไม่มีฝนมันเสียงอะไรวะ มันเป็นเรื่องธรรมดา ทางเดินมันก็อย่างนี้แหละ ถ้าไม่ผ่านสิ่งเหล่านี้จะมีอะไรพูด พอฉันนั่งไปเหมือนกับหลับฉันไม่รู้เรื่องเลยมันเป็นสมาธิหรือเปล่า เป็น เป็นยังไง เพราะไม่รู้นี่ ก็จะไปรู้ทำไมล่ะก็เรานั่งไม่ใช่เหรอ เรามีสติหรือเปล่าล่ะ มีสัมปชัญญะกำหนดลงอยู่ไหม คำว่าการทำสมาธิเนี่ยสมาธิแปลว่าการตั้งมั่นคือตั้งใจเจริญฌาน ฌานแปลว่าการเพ่งเพ่งที่ไหนเพ่งลมหายใจเข้าออก เข้าก็เกิดออกก็ดับ อยู่ในระหว่างเกิดและดับ มันจะสั้นหรือมันจะยาว มันละเอียดไหมเมื่อแยกออกทั้งเข้าทั้งออกดูสินั่นละตรงกลางคือมัชฌิมา เป็นสิ่งที่เราควรจะกำหนดรู้ตรงนี้ จะได้เห็นทางอันแท้จริงเมื่อจิตมันตัดขาดจากอารมณ์ปั๊บเท่านั้นแหละจิตมันจะ เงียบไปเลยนะเขาเรียกว่าภวังค์ มันตัดขาดจากอารมณ์เฉยๆภพอันเป็นกิเลสเป็นสิ่งที่หลอกลวงอยู่ มันเป็นปฏิรูป มันยังไม่จริง